แมวเมา Reaction Behind the Scene ของ My School President แฟนผมเป็นประธานนักเรียนใน EP 3 จ้า ก็คือยังไง อาทิตย์นี้มาแปลก เพราะว่าอาทิตย์ช่วง week EP 3 on อ่ะ ฉันจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นฉันก็เลยอัด <laughs> ปกติอะ Behind the Scene อะเราจะไปดูตัวที่เป็น rerun แฟนผมเป็นประธานนักเรียนในวันอังคารตอน2 ทุ่มก่อนใช่ไหม แล้วเช้าวันพุธเนี่ย เราค่อยมาอัดต่อในช่วง EP 1 EP 2 ที่ผ่านมา แต่ว่า EP นี้พิเศษหน่อยเพราะว่าอาทิตย์หน้าฉันจะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นฉันก็อาจจะไม่ได้ดู rerun แล้วก็อาจจะไม่ได้ react behind the scene ลงด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราอัด behind the scene ของ EP 2 เมื่อกี้แล้วใช่ปะก็เลยจะมาอัด behind the scene ของ EP 3 เลยต่อ นั่นแหละทุกคนชุดก็จะชุดเดิมเพราะว่าอัดต่อกันเลยจ้า EP 2 EP 3 <laughs> โอเค แต่ว่าฉันดู EP 3 มาแล้วนะ ฉันดู EP 3 กับ EP 4 มาแล้ว เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอัด behind the scene EP 3 แล้วก็อาจจะอัด EP 4 ต่อไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นั่นแหละ อุ้ยหรือว่า EP 4 เราก็จะรอดูปกติ EP 4 ก็ช่วงต้นมกรานี่หว่า ไม่เป็นไรอัดช่วง reaction behind the scene EP 3 EP 4 จะเป็นล่วงหน้าแล้วกันเนาะ เออ จะไม่ได้แบบว่ามาสดตาม Timeline ที่แบบไปดู rerun มาก่อนแล้วก็มาเล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เสียดายนิดนึง เพราะว่าถ้าไปดู rerun มาฉันจะได้มาเมาไง เพราะว่าฉันจะนั่งดู rerun กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่เป็นไรเสียดายนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้เรามีคลิปพิเศษมาแถมด้วย เพราะฉะนั้นก็ไปดู behind the scene ของแฟนผมเป็นประธานนักเรียนใน EP 3 กันเลยจ้า
ล้างรถผิดคันแล้วมาขอผอให้เซ็น
ใบรับรอง
เซ็นใบ
อ่า
แข่ง
ก็คือจะเอาใจแต่ว่าล้างรถผิดคัน
ใช่
เออ
เกือบเท่
ใช่เพราะฉันจำได้อยู่ว่ารถผอคันอีกคันนึง เราไปล้างรถใครอ่ะ หนูล้างฟองคืนให้เขาด้วยนะ ใช่รถผอ9099เนี่ย
ฉากต่อมาคือด่า
ไอ้ควายเอ้ย
ควายเอ้ย
แรงมาก
ประมาณนี้สำหรับอันนี้
นะครับอุ้ยยังลบที่บอกรักกัน
เอ้ย
ทีนี้สวีทอีกแล้ว
สวีทอีกแล้ว
อันนี้
ทีนี้
ถ่ายก่อนหรือหลังที่น้องจะรู้ว่าน้องจะเล่น My Love Mix Up เนี่ยยังลบที่หลอกที่บอกรักกันว่าสั้น
นี่
แล้วเธอก็ได้ไปเล่นยางลบจริงๆ ยางลบสื่อรัก เอ้ยเขียนรักด้วยยางลบ อันนั้นมันเวอร์ชันญี่ปุ่น
แต่สองคนนี้ต้องเล่นแบบมีหัวใจ
จะพาเขาเข้าบ้าน
เล่น
อยู่กัน2 ต่อ 2 มี feel แบบ moment แฟนแต่วางแผนได้ไงเหมือนแผนยังไม่สำเร็จ
ไหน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 นวด
อุปสรรคมีตลอด
รอดู
เริ่มท้อแล้ว
เราเนี่ยนะท้อ
เป็นเพื่อนสุด support
วางแผนไม่สำเร็จสักอย่าง
number one
ได้อยู่กับการอันไหนดี
เอ้ย
อยู่กันครับ ไม่สนเราโดนแม่ด่า
เอ้ย
ก็แค่ด่านะ
เออก็แค่ด่าแต่อยู่อะอยู่ใน memory
เอ้ย
อันนี้คือเราขอแม่ไปนอนบ้านพี่สน ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่ที่จริงไปนอนที่ไหน
ก็บ้านเทียวสนแหละ
สนจริงๆ
ใช่
แต่ว่า มันจะเป็น safe house ของเราเหมือนกันทิวสนยกให้เรา
บอกไม่หมด
ใช่
บอกแม่แต่บอกไม่หมด
สานฝันในการนอนด้วยกัน
เฮ้ย
สุดยอด
สุขสันต์
สุขสันต์
เดี๋ยวไปดูต่อว่า
แสบสัน
ว่าซีนห้องนอนเป็นแบบตรงไหน เฮ้ยฟิตอะไรไม่ใช่ซีน
เฮ้ย ดื้อจังเลย อ๋อ ไอ้ที่น้องกันเลื่อนๆได้เลย โอ้ยนี่จริงๆด้วย อ๋อเขาใช้เป็นรางเลื่อนแบบนี้ เสียงดนตรีดังมากเลย เดี๋ยวพอถึงตอน process ตัดต่อเดี๋ยวฉันก็จะต้องลดเสียงดนตรีแหละ แต่ว่า ดนตรีดังมากเลย
ไม่ได้ ใจคอมันจะกินบะหมี่
เนี่ยพอลดดนตรีปุ๊บเสียงน้องดังเอ้ยเสียงน้องเบา
ไม่ต้อง กูซื้อของสดมาแล้ว
พอลดดนตรีปุ๊บเสียงน้องก็เบาตามไปด้วยเลย
มาสั่งนี่ โอ้ย
โอ๊ยตายแล้วผักกาดขาวอย่าทำอย่างนั้นกับน้อง
หาเชี่ยอะไรไม่ได้เลย
เออ เออ
ยืนแอคอะไรอ่ะ ไม่ช่วยทำก็ไปไหนก็ไปไป
อันนี้เรากะวางแผนที่จะดูสำออยสำออยหน่อยฮะ
ถูกต้องจริงๆทำอาหาร
สำออยสำออยหน่อยว่าสั้น
โดนด่าเฉยเลย
โดนด่าเฉย
แอคอะไรอ่ะ แอคอะไรอ่ะ
โดนด่าโอ้ไล่ด้วย
มันดุจังวะ
เออดุจังเลยลูก
เออโอ๊ย
แล้วหมุนทำไม
มีดบาดร้องไห้
อ้าว แม่จะแอบฟังใช่ไหมล่ะ
ต้องรอไปฟัง
เราไปฟังเหรอ ไม่บาดหรอ
โอ้โห เป็นโอยที่หนักแน่นมากถูกต้อง
เมาแล้ว
เฮ้ยซีนเต้น ซีนลีลาด
เหมือนแบบจะไปแล้วอ่ะจะไปเฮ้ยเดี๋ยววันแล้วถ่ายรูปก่อนรูป นี่วันถ่ายรูปรูปนึงด้วย ไม่ไหวนี่โอ้ยเดิม ยินดีเพื่อนเฮ้ยยินดีเลย
คอเอียงหน่อยคอเอียง
คอเอียง
มึงดูเพื่อนนะเพื่อนมึงก็เมาอยู่นู่น มึงเมาอยู่นู่นแหละ
โอ้ย
ข้าคือนกกระยาง
นกกระยางว่าสั่น
ใจก็เพ้
ดีมาก
อไป มันหวั่นไหว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้สบตา ใจก็ลอยไป นี่ใช่ไหม ที่ฉันตามหา
ปั้นน้องฟอร์ดไปสายแบบนักร้องศิลปินทีคือแบบเสียงดีมาก
เต้นรำใต้แสงดาวค่ำคืนที่เหน็บหนาวเธอทำให้อุ่นหัวใจ
หรือฉันชอบ type เสียงแบบนี้อยู่แล้ววะ เพราะว่าลูกฉันก็เสียงโทนอย่างนี้หมดเลยอะ
แค่มีเธอสักคนโลกทั้งใบก็หมุนตาม ทุกๆอย่างฉันดูงดงาม ฉันว่าต้องเป็นเพราะเธอ แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบเธอ พลาคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว ยามเมื่อเธอแนบชิดเข้ามาเพียงสบตา พาให้เคลิ้มไป อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ
สายตาไม่ธรรมดาจริงๆสายตาไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ยดีอ่ะ นั่นแหละทุกคน ดีดีดีแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีคลิปเซอร์ไพรส์ซึ่งคลิปเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ เราไปเจอคลิปที่น้องเจมีไนน์แล้วน้องโฟร์ทอะซ้อมเต้นลีลาศเพลงนี้มา เราไปแบบว่าเราไปขุดคลิปใน X ของMy School President มาแล้วเราก็ไปเจอคลิปที่น้องแบบว่าซ้อมเต้นลีลาศกันที่เขาลงใน EP 3 เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอามาดูดิ เอ้ยเอาล่ะ เอ้ยซีนซ้อมเต้นอุ้ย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 
แค่เพียงได้พบเธอ แค่เพียงได้เจอ ใจก็เพ้อไป มันหวั่นไหว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้สบตา
ว้าว
ใจก็ลอยไป นี่ใช่ไหม ที่ฉันตามหาเต้นรำใต้แสงดาวค่ำคืนที่เหน็บหนาวเธอทำให้อุ่นหัวใจ
อ๋อมีกวาดขาด้วยว้าว
แค่มีเธอสักคนโลกทั้งใบก็
อุ้ยมีแค่นี้เองเหรอ อ๋อยังมีแค่นี้เองเหรออ๋อก็เป็นคลิปซ้อมเต้นกรุบๆอะเนาะโอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเพลงอีกนิดกันแบบว่า ใกล้ชิดกันเลยดีกว่าทุกคน ในว่าซ้อมเต้นลีลามันมีแค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปฟังเต็มเพลงกันเลยจ้ากับเพลงอีกนิดไปไปไปด่วนด่วนโอ้โห EP นี้มาอย่างด่วนด่วน ดีเนาะ สายตาดีมากเลยอ่ะ
แค่เพียงได้พบเธอ แค่เพียงได้เจอ ใจก็เพ้อไป มันหวั่นไหว
เป็นซีนในจินตนาการของติน
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันได้สบตา
ที่สายตากันเนี่ยแรงมาก
ใจ ก็ลอยไป
แล้วดิแล้ว flashback ไปแบบว่าถึงตอนที่แบบเริ่มชอบเขาอะ
ใช่ไหม ที่ฉันตามหา
โดนเขาตกจากการที่แบบว่า
เต้นรำใต้แสงดาวค่ำคืนที่เหน็บหนาวเธอทำให้อุ่นหัวใจ
ไปร้องเพลงอะ recap ความรักของตินที่มีให้น้องกัน
แค่มีเธอสักคนโลกทั้งใบก็หมุนตาม ทุกๆอย่างฉันดูงดงามฉันว่าต้องเป็นเพราะเธอ
เหมือนซีนที่แย่งกระดาษกันนะถ่ายแรกๆเลยเนาะแล้วนี่แบบใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วค่อยถ่ายอ่ะเพราะว่าหน้าโตขึ้นอ่ะ
แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉัน ได้พบเธอ
หน้าโตขึ้น
พลาคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว
โตคากองเลยนะเนี่ย
ยามเมื่อเธอแนบชิดเข้ามาเพียงสบตา
อุ้ย
พาให้เคลิ้มไป
สายตาดีมาก
อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ ก็มันไม่คุ้นเลย และไม่เข้าใจ มันไม่คุ้นเคยอะไรแบบนี้
ตกใจ
จนเมื่อฉันได้มาพบเจอกับเธอ
ช็อกค้าง
จังหวะของหัวใจ
ตอนเต้นลีลาดอะให้เพื่อนจับเอวไม่ได้จักรจี้
เพราะเธอใช่ไหม เธอคนนี้
แต่ว่าน้องเนี่ยไม่จักรจี้ให้เพื่อนจับเอวได้
บรรยากาศช่างแสนดีอาจจะพอมีวิธีทำให้เธอ ได้รู้ใจ
คือต้องบอกให้เพื่อนจับต่ำลงมาที่สะโพกหน่อยเพราะว่าจักรจี้วางที่เอวไม่ได้
แค่มีเธอ สักคนโลกทั้งใบก็หมุนตา
เป็นคนบ้าจี้อ่ะ
ม ทุกๆอย่างฉันดูงดงามฉันว่าต้องเป็นเพราะเธอ
โอ้ยดีมาก
แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบ
เนี่ยถ้าสังเกตอ่ะ น้องตินมันอาการออกมาทุกเมื่อเชื่อวัน
เธอ เพลอคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว ยามเมื่อเธอแนบชิดเข้ามาเพียงสบตา พา ให้เคลิ้มไป อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ หากเพียงแม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่ได้เคียงชิดกันก็จะขอให้มันตราตรึงอยู่ในหัวใจ
ดีเนาะ น้องฟอร์ดควรเป็นศิลปินอะ
แค่อยากฟังคำรำพันเพียงกระซิบว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบเธอ เพลอคิดผูกพันยังอยู่ไกลไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว
สายตาดีมาก โอ้ย
อย่าเมื่อเธอ แนบชิดเข้ามาเพียงสบตา
เฮ้ย
พาให้เคลิ้มไป
น่ารักเนาะเหมือนหยุดเหมือนหลุดขำจริงเลย
นิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
หากว่าเธอไม่ได้รักใครให้เป็นฉันจะได้ไหม
หากว่าเธอไม่ได้รักใครให้เป็นฉันจะได้ไหม
อีกนิดได้หรือเปล่าเข้ามาชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอ รักได้หรือเปล่า เธอจะรักฉันหรือเปล่า บอกฉันที
ดี เพลงเรื่องเนี้ย เพราะ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ย EP 1อ่ะจะเป็นไหลเธอแล้วก็ใช่ไหมที่เป็นเพลงของเรื่องจริงๆอ่ะแล้วก็ EP 2เป็นเพลงอะไรวะที่เพิ่งฟังไปเมื่อกี้ ไม่ใช่เพลงของเรื่องนี่หว่าใช่ไหมแล้วก็ EP 3เนี่ยเป็นเพลงของเรื่องละที่เขาแบบแต่งมาเพื่อเรื่องเนี้ย รู้สึกว่าเพลงเพราะดีนะเออรู้สึกว่า เหมือนไหลเธอตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือไหลเธอวะแล้วพอได้ฟังเนื้อก็แบบเฮ้ยเออว่ะ ดีเนาะเนื้อเพลงดีแล้วพอมาฟังเพลงนี้ก็จะเป็นละมุนละมุนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออดีอะแล้วก็แม้กระทั่งเพลงที่ cover ก็เลือกเพลงมาดีนะอย่างเช่นเพลงที่เพิ่งฟัง EP 2เมื่อกี้ไอ้ข้างกันอะ ก็เป็นเพลง cover แต่ว่าก็เลือกมาเข้ากับตัว MV เข้ากับตัวเนื้อเรื่องที่ทำออกมาดีเออรู้สึกว่าเลือกเพลงมาดีมากเลยแล้วก็น้องๆด้วยแหละน้องๆแบบมีศักยภาพอะเสียงดีน้องฟอร์ดเนี่ยน่าดันให้เป็นแบบว่านักร้องเนาะแบบ มีเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ฉันชอบเสียงน้องฟอร์ดอะน้องฟอร์ดเนี่ยเป็นเด็กโทนเสียงแบบ ที่ตรง type กับฉันพอดี จากการที่ <laughs> ฉันน่ะเคยฟังเพลงน้องมาแล้วเราก็ชอบแล้วก็ปล่อยจางไม่ได้ตามนักร้องอะแล้วก็กลับมาวนมาเจอกันอีกทีนึงใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่า น้องฟอร์ดเนี่ยมีศักยภาพดันออกมาเป็นศิลปินเนาะถ้าแบบว่า GMM จะมองเห็น ถ้าจะมองเห็นแบบว่าอยากให้ดันน้องออกมา เป็นศิลปินแบบอะไรอย่างเงี้ยการแสดงถ้าน้องชอบน้องรักก็โอเคแหละ แต่ว่าเรารู้สึกว่า มาสายศิลปินได้เลยนะคนนี้อ่ะแล้วก็เจมีไนน์โฟร์ทเขาก็เป็นแบบว่าตอนนี้ก็เป็นศิลปินอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งศิลปินอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ายแยกออกมาด้วยไอ้ Riser Music นั่นแหละ ฝากน้องฟอร์ดอีกสักคนนึงได้ไหม GMM เสียดายถ้าเกิดว่าจะให้น้องแค่มาร้องเพลงประกอบซีรีส์อย่างเดียวอ่ะก็เสียดายนิดหน่อย อยากให้น้องแบบว่า มีคนรู้จักน้องมากขึ้นในแบบว่าผลักน้องออกมาเป็น T-Pop อ่ะเรารู้สึกว่า น้องฟอร์ดเนี่ยมีศักยภาพ แต่ว่าตอนงาน line up ก็ไม่เห็นน้องฟอร์ดนี่ เราไปดู line up เต็มมาละ เหมือนน้องฟอร์ดจะปีนี้ไม่ลงใช่ไหม ขอเวลาไป up skill เดี๋ยวปีหน้ามาเจอกันใหม่ เหมือนน้องจะบอกอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยพี่มาช้าเอง พี่มาตามหนูช้าเอง พี่ขอโทษ แต่ก็นั่นแหละ น้องฟอร์ดเนี่ย เสียงดีมาก เอานั่นแหละ ทุกคนก็สามารถรับชม My School President นะคะ แฟนผมเป็นประธานนักเรียนได้ทุกวันอังคารเวลา 20:30 นะคะ เป็น rerun เนาะ แล้วก็สามารถรับชมแบบเต็มๆได้เลยครบทั้ง 12 ตอนเนี่ย ได้ที่ YouTube GMMTV Official ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะมา พูดคุยกันหรือว่ามานั่งฟังฉันเมาส์อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นก็สามารถรับชมได้นะคะ ฉันจะลงคลิปทุกวันพุธเวลา 6 โมง จะลงคลิปแฟนผมวันพุธ6 โมง แล้วก็ตัว Behind the Scene เนี่ยจะมา2 ทุ่มอ่ะ วางแบบว่า Timeline ตารางเอาไว้แล้วว่าจะลงประมาณนี้ นั่นแหละทุกคน EP 3ก็สนุกดี แล้วก็เราได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าน้องกันเขาแบบว่า เริ่มใจเต้นตึกตักกับพ่อหนุ่มประธานนักเรียนแล้ว ก็จะมาดูกันต่อไปในอนาคตเรื่อยๆเลยว่า มันจะเป็นยังไงต่อเพราะว่า นั่นแหละเดี๋ยวก็ไป react behind the scene ของ EP 4ต่อใช่ไหม แล้วก็จะทิ้งยาวเลยหายไป2อาทิตย์ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกที EP 5อ่ะ เพราะฉะนั้นก็บ๊ายบายนะคะทุกคน